ครับพบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ หลังจากเดินทางมาหลายกิโลแล้วนะครับ น่าจะประมาณครึ่งทางนะครับ ก็ใกล้ถึงผาสมเด็จครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มหลังจากเมื่อกี้เดินลาบเดินลาดลงมานะครับ ตรงนี้เราเดินขึ้นเนินอีกครั้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะจะเป็นเหมือนกับขึ้นไปที่จะงอยผานะครับนี่ครับป้ายผาสมเด็จครับ
หน้าผาหายไปในดงไม้ครับ
ครับตรงนี้คือจุดริมหน้าผานะครับ ตรงนี้มีต้นกุหลาบแดงขึ้นด้วยครับ ก็เป็นเสน่ห์แปลกตาดีเหมือนกัน เห็นไกลๆด้านนู้นคือผาตะเลินนะครับ ตรงใกล้ๆจุดที่มีรอยพังลงมานั่นคือจุดชมวิวผาตะเลิน จะเห็นเป็นชั้นหินนะครับ เรียงรายนี่ครับ เป็นการก่อตัวของชั้นหินนะครับ นี่ฮะ สภาพแปลกตาดีเหมือนกันครับ อ่าฮะ นี่คือแนวแนวสันเขาของภูหลวงนะครับ เดินมาจากอ่าหน่วยพิทักษ์ป่าโคกนกกระบาเส้นทางผาสมเด็จ ผาช้างผ่านผาสมเด็จผาตะเลินครับ
ครับตอนนี้กำลังอยู่ที่ผาสมเด็จนะครับ ภูหลวง แล้วก็ฉากหน้าเราก็คือต้นกุหลาบแดงนะครับ ดอกกุหลาบแดงกำลังออกดอก ไกลออกไปก็คือหน้าผาครับกุหลาบแดง จุดที่ยืนอยู่คือริมผาพอดีครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้นที่ออกกุหลาบก็ยื่นออกไปหน่อยนะครับหน้าผา
ดิ้นไหมลูกดิ้นมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้น
เราวันนี้เหรอ
มีดิ้น
พอไหมนี่กับลูกยังไม่ถึงเวลา
เย็นไว้